ปิงปอง
ครับก็เห็นแฟนๆ แม่ๆ ทั้งหลายที่อยากเห็นผมกลับมาตีปิงปองก็คิดว่าปีนี้จะซ้อมมากกว่าเดิมครับอยากให้คนดูได้มาดูแล้วสนุกกว่าเดิมก็ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมแล้วรายการที่จะไปแข่งคือชิงแชมป์สโมสรซึ่งมันแข่งเป็นทีมเราก็ได้ฟอร์มทีมไว้แต่ว่ายังไม่บอกว่าเป็นใครครับ
แต่งานเราเยอะขนาดนี้เรามีเวลา
งานเยอะมากงานในวงการ
ก็นี่แหละครับก็พยายามดูอยู่แต่จริงๆก็อยากตีปิงปองด้วยครับมันมันมันอาจจะเป็นแบบมิติใหม่ให้แบบแฟนๆมาดูแบบเราแข่งกีฬาบ้างอะไร
แล้วบาสแบ่งเวลาของบาสยังไงบ้าง
คือตอนนี้ก็ อ่าหลักๆก็จะเป็นงานนะครับแล้วก็ ก็ต้องมีทำเพลงอีกแล้วก็ จะให้อาทิตย์ละ ขั้นต่ำสองวันในการซ้อมเพื่อ โชว์ร่างกายไว้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ที่มาทำงานในวงการคือเราเล่นอยู่เรื่อยๆใช่ไหมเราไม่ได้ห่างหายจากมัน
อ๋อหายไปเลยครับผมเลิกเลิกตีไปได้หลายปีแล้วครับก็หลายๆครั้งที่มาแข่งให้แฟนๆดูก็คือซ้อมแค่วันเดียวอย่างเงี้ยครับแต่รอบนี้คืออยากซ้อมจริงจังแล้วก็อยากแข่ง
แสดงว่าฝีมือเราเทพอยู่แล้ว
เทพ
โอ้ย
ไม่ต้องฝึกนานไง
กลับมามันต้องเคาะสนิมมันต้องแบบอะไรเพิ่มขึ้นไหม
ก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยคือผมว่าจริงๆแล้วมันอยู่ที่ร่างกายเวลาจะออกกำลังกายหรือเล่นกีฬาอะไรสักอย่างผมว่าถ้าร่างกายพร้อมมันมันทำได้เพราะว่ามันมันมีแบบ มันมี movement ในตัวอยู่แล้วครับ
จริงๆมันก็ทำงานหนักนะร่างกายเราพร้อม
ก็พร้อมบ้างไม่พร้อมบ้าง <laughs> หยอกครับก็คิดว่าต้องทำร่างกายให้ดีที่สุดครับเพราะว่ามันมัน มันได้ทั้งแบบ รูปร่างด้วยอาจจะแบบเป็นบาสเด็กผอมอะไรก็ว่าไปครับ
ไม่เด็กอ้วนแล้วเหรอ
ก็เด็กอ้วนแหละแต่ว่าสุดท้ายเราก็อยากให้สุขภาพเราแข็งแรงด้วยครับ
ตอนนี้เป็นไงบ้างยังกังวลอะไรอีกไหมบ้าง
กังวลไม่
มันมีความกังวลหรืออะไร
ไม่มีความกังวลเลยครับ กังวลว่าจะจะได้นอนไหมครับ
คือพักผ่อนน้อย
ใช่เพราะว่าผมทำเพลงด้วยครับทำเพลงแล้วก็ตอนนี้ก็มาทำเรื่องกีฬาด้วยแล้วก็มีเรื่องงานแสดงอีกแล้วก็จะมีทัวร์อีกหลายที่เลยครับ
เพลงไปถึงไหนแล้วตอนนี้
เพลงนี้อีกไม่ ไม่นานเกินรอได้ปล่อยแล้วครับตอนนี้อยู่ภายใต้สังกัดวันเลิฟนะครับผม
มันเป็นแนวไหนอะไรยังไง
ก็เป็นแนวที่ผมชื่นชอบ ตอนที่หยุดไปคือผมก็มานั่งฟังเพลงของทุก period เลยว่าจริงๆแล้วเราชอบเพลงแนวไหนอะไรครับก็ได้เจอตัวเองแล้วแต่อยากให้ทุกคนรอฟังดีกว่าว่าจะออกมาเป็นรูปแบบประมาณไหนแนวไหนครับผม
แบบเพลงรักเพลงอกหักเพลง
จริงๆผมไม่ไม่ไม่กำหนดแนวเพลงแล้วก็ไม่กำหนดเนื้อหาเพราะว่าจริงๆแล้วเพลงคือศิลปะเราอยากพูดอะไรเราอยากทำแบบไหนอันนี้ขึ้นอยู่กับเราครับ
อันนี้คือทำเองหมดเลยทุกอย่าง
ทำเองหมดเลยทุก process ครับเขียนเมโลดี้ ทุกอย่างดนตรีเราทำเองหมดเลยครับ
กับเพลงนี้มันใช้เวลานานขนาดไหนที่แบบแบบทำเพลง
ก็แล้วแต่ feeling ผมว่าแบบนี้มันเหมือนกับการวาดรูปครับถ้าเราไม่มี feel ที่จะวาดรูปมันก็ มันก็จะไม่มี feel ที่จะแบบมานั่งเขียนหรืออะไรแบบนี้ครับแต่ก็
บอกระยะเวลาได้ไหมคะกว่าที่มันจะแบบจะสำเร็จออกมา
มันแล้วแต่เพลงบางเพลงก็สิบห้านาทีก็ได้ทั้งเนื้อแบบทุกอย่างมาอะไรเงี้ยมันแล้วแต่ feeling ตอนนั้นครับ
แต่นอกจากเพลงแล้ว มีการแสดง
ครับ
เยอะขนาดไหนคะ
ก็เดี๋ยวจะมีโจฮันนอส special ครับ ที่ทำมาให้แฟนๆได้ หายคิดถึงโจฮันนอสนะครับผม แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวจะมีซีรีส์เรื่องใหม่ครับ กับพี่แม็กกี้ อันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับรอติดตามดูครับ
มีโปรเจกต์วันเกิดด้วย
มีโปรเจกต์วันเกิดด้วยครับ เป็น fansign ครั้งแรกในชีวิต เพราะว่าผมไม่เคยทำ fansign ปกติทำ fan meet อย่างเดียวครับ
มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะกับงานเนี้ย
ผมว่า ไม่ใช้คำว่ายิ่งใหญ่ดีกว่าใช้คำว่าอบอุ่นดีกว่า เพราะว่ามันเป็นวันเกิดเราเราอยากให้มันอบอุ่น ใช่
แฟนๆขนาดไหนคะเยอะขนาดไหน
ก็ เดี๋ยวรอรายละเอียดนะครับผม ตอนนี้รายละเอียดยังไม่ออก
แต่ในงานจะมีอะไรบ้างคะ
พิเศษได้ไหม
ก็
นิดนึงเงียบ
นี่เป็นความตั้งใจของผมที่ อยากถ่ายแฟชั่น แล้วก็เป็นโทนของผมอะไรแบบนี้ครับ
คนยังไงของสำหรับบาส
ยังบอกรายละเอียดไม่ได้จริง ๆ ครับ เพราะว่าตั้งใจทำจริง ๆ เรื่องนี้
มันจะมีเซ็กซี่ไหม
รอดูดีกว่าครับ ขอไม่ไม่บอกอะไรตรงนี้ดีกว่า เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ให้กับแฟนๆที่รอครับ
อย่างนี้เตรียมตัวไปถึงไหนแล้ววะ
ครับ
เตรียมตัวไปถึงไหนแล้วกับงานเนี้ย
ตอนนี้ถ่ายทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วครับกำลัง plan งานต่อครับ
แล้วแฟนๆจะได้เห็นอีกทีหนึ่งตอนไหนอะหรือในงานเลยมีจะปล่อยออกมา
ก็เดี๋ยวจะมีปล่อยอ่าเซิร์ฟมาก่อนว่า ประมาณไหนอะไรยังไง ก็เดี๋ยวรอติดตามใน ไอ จี ก็ได้ครับ
อย่างปีนี้ใกล้จะวันเกิดแล้ว บาสแบบตั้งเป้าหมายยังไงบ้างแบบ
ปีนี้เหรอครับ อืม ตั้งเป้าหมายยังไง ตั้งใจทำงานครับ หาเงินซื้อบ้านที่นี่ครับ เพราะว่า ตอนที่เราทำงานตั้งแต่เมื่อก่อนเราไปซื้อที่เชียงใหม่อย่างเดียวครับ แล้วเราเราทำงานหลักอยู่ที่นี่ เราเลยคิดว่าอยากอยากอยากทำงานซื้อบ้านที่นี่ครับ
ตอนนี้ใกล้ใกล้ใกล้ได้
ตีกับตัวเองอยู่ครับ ว่าต้องการบ้านรูปแบบไหน <laughs> ครับผม
มีถามเพื่อนๆบ้างไหมแบบที่ซื้อบ้านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีปรึกษาครับ แต่ว่ามันก็มีหลายหลายแบบที่เราอยากจะ ซื้อมาครับ
แต่ว่ายังไม่
เป็น plan ใช่ไหมคะยังเป็น plan อยู่
ยังเป็น plan อยู่ครับ ก็อยากให้มันแบบโอเคที่สุดสำหรับเรา
ตอนนี้มันติดอะไร
ครับ
มันติดอะไรที่แบบยังไม่
โหมันมันหลายขั้นตอนครับ เพราะว่าเราก็อยากจะ ใจใจจริงอยากปลูกเอง อะไรแบบนี้มันก็จะมีเรื่องของ detail หลาย ๆ อย่าง
แล้วที่หลับได้แล้วหรอ
ก็ ยังไม่ได้ดู แต่ว่าก็ตอนนี้ยังไม่โฟกัสมาก คือโฟกัสที่การทำงานก่อนครับ
ปีนี้ก็คือลุยงาน
ใช่ลุยงานก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนั่งพัก
งั้นฝากแฟนๆหน่อยค่ะมีผลงานปีนี้แล้วก็แฟนไทยด้วย
ครับผมก็ ฝากอย่างแรกเลยนะครับ first fan meeting ของบาสนะครับผมอยากให้มาหากันนะครับผมมีเซต เซตแฟชั่นที่ทุกคน เฮ้ย spoil อีกแล้วโอเค มาหากันดีกว่าที่งานบาส first fan meet นะครับผมแล้วก็จะมีงาน ซีรีส์โจฮันนอส special แล้วก็ซีรีส์เรื่องใหม่นะครับผมแล้วก็ผลงานเพลงจากค่าย One Love นะครับผมแล้วก็มีอีกหลายอย่างให้ติดตามทั้งกีฬา งานศิลปะอะไรที่ผมชอบทำก็ฝากติดตามด้วยครับ
ค่ะ
อ่ะมองกล้องค่ะ